เรียนให้ก่อนนะ ได้ ยกมาเลยก็ได้จ้ะ
สัมโตภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยมปิอยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวตัวน้ำข้างบนเลยนะครับจะได้ไม่ลงไปข้างล่างนะครับตัวน้ำข้างบนเลยนะครับ
อาหารพร้อมแล้วใช่ไหม
วงเลย
พร้อมแล้วค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง ติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะสัพเพติโย สิริอายุจวันโนจะโภคัง วุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะเยวเสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลาราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลาราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
ขอ เจริญพรทุกท่านนะฮะ
อันใหญ่หลวง ทำงานสร้างความดีให้ทั้งปวง เพื่อในหลวงเป้าหมายแห่งพระองค์ ข้าพเจ้าขอรับใช้ใต้พระบาท เป็นขอความดีถวายองค์ทรงพระเจริญ กราบเรียนท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า คณะกรรมการบริหารโรงพยาบาล และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าทุกท่านค่ะ ดิฉันนำวันข้าราชการพลเรือนนะคะ บัดนี้ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านายแพทย์วิรุณพรพัฒกุลได้เดินทางมาถึงแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าขึ้นเปิดกรวยดอกไม้และขอ
ข้าพระพุทธเจ้านายแพทย์วิรุณ พรแพทย์กุล
ข้าพระพุทธเจ้านางสาวมัณฑการแสงคำวงศ์
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี
จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการ
แน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติและของประชาชน
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติและแผ่นดิน
ดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรม
ดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรม
คำสั่ง
ในทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ฉันรู้สึก และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งาน เหมือนคำสัตย์สัญญาที่บอกไว้ ด้วยหลักการดี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำ ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง รับใช้ประชาชน ทุกคนเราเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป ฉัน และได้ทำภาระ หน้าที สำคัญรับใช้งานเพื่อ
ผมมาอยู่นี้แล้วเรามีการจัดกิจกรรมวันข้าราชการพลเรือนนะครับ ต้องบอกพวกเราครับว่าวันนี้ จริงๆเป็นวันค่อนข้างที่จะสำคัญวันหนึ่งนะครับจริงๆสำคัญทุกวันนะครับแต่เป็นอีกวันหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับ วันนี้ โดยทั่วไปก็การถวายสัตย์ปฏิญาณ การเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ยเขาทำกันสองวาระนะครับวาระแรกก็คือวาระ วันข้าราชการพลเรือนอีกวาระหนึ่งก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่3นะ3เนี่ยนะ ที่5 3เนี่ยเขาจะถวายสัตย์ปฏิญาณหรือวันที่5นะที่มีพิธีตอนเช้านะครับทหาร จะเห็นได้ว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตั้งแต่มีการปฏิรูปนะครับ6 เดือนมาแล้วนะครับตั้งแต่มีการจะเรียกว่าปฏิวัติปฏิรูปอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมา6 เดือนนะครับ ก็เพื่อ หลายคนก็อาจจะบอกว่าเพื่อกู้ศักดิ์ศรีของข้าราชการไม่ต้องกู้คนนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะใหญ่เวลาคนอยู่มากๆเนี่ยนะครับก็จะมีความคิดหลากหลายนะครับความคิดหลากหลาย แต่ว่า หลักการของข้าราชการเนี่ยถ้าท่านไปดูทุกประโยค เป็นสิ่งที่เป็นคอมมิชเมนต์หรือความคิดรวบยอดเป็นความคิดร่วมกันเป็นความมุ่งมั่นร่วมกันนะครับว่า เราจะทำอะไรเราคือใครที่ดีเนี่ยต้องกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องอันนี้เป็นข้อแรกเลยนะครับ กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่เรื่องของ เอียงกันไปเอียงกันมา พวกมากลากไปไม่ใช่ครับสิ่งที่ถูกต้องคนนับหน้าถือตานะครับแล้วก็ไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังไม่ทำให้ผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับข้าราชการในหลายท่านเนี่ยนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวดูตัวอย่างปลัดกระทรวงเราครับ ตอนนี้ใช้ความ นิ่งสยบความเคลื่อนไหวนะครับ ก็มันมี วิธีการหลายอย่างครับแต่แน่นอนครับสิ่งที่ท่านทำก็คือว่าท่านไม่ได้ห่วงในเก้าอี้ของท่านเพราะยังไงท่านก็เป็นปลัดกระทรวงนะครับ มีในหลวงนะครับมีในหลวงแล้วก็ที่เรียกพ่อหลวงเนี่ยนะครับ มีพระบรมราโชวาทมากมายนะครับ แล้วก็ท่านก็พูดคำหนึ่งในท่านก็ ให้โอวาทคำหนึ่ง เรื่องของเราไม่สามารถทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้เราไม่เคยหลักแบบพื้นฐานที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวให้ไว้ ในหลักเรื่องของความพอเพียงนะครับจริงๆมันมีเพลงนะครับ เรื่องพอเพียงนะมาหลังลองไปเอามาเปิดดูนะครับพอเพียงนะครับเป็นเพลงที่เวลาฟังแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราตั้ง direction ตั้งทิศในการทำงานของเราเนี่ยต้องตั้งทิศตัวเราให้ได้ นะก็คือตัวบุคคลให้ได้ต้องตั้งทิศองค์กรให้ได้ นะครับเมื่อตั้งทิศมีเป้าหมายชัดเจนอย่างนี้เราจะเดินและ ถ้าผมยังเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่นี่นะครับกิจกรรมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเมื่อกี้ได้แนะนำกับกิจกรรมของ ฝ่ายทรัพยากรบุคคลหรือว่า กลุ่มงานทรัพยากรบุคคลและก็คณะกรรมการ HR ไว้ว่า วันนี้คือวันสำคัญของคนที่เราจะมีโอกาสเชิดชูคนดี นะครับท่านทราบไหมครับวันนี้เจ้าที่เราคนหนึ่งไปรับ นะครับไม่ใช่อิจฉาตาร้อนนะครับ ภาคภูมิใจร่วมกันว่า บุคลากรของโรงพยาบาลเรา มี ความรู้ความสามารถเป็นที่ยอมรับ เราได้เท่ากับโรงพยาบาลได้โดยบุญช่วยได้ท่านอภินันท์โปษยานนท์เนี่ยนะครับเป็นปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะผมยังเคยทำงานร่วมกับท่านในหลายหลายวาระเนี่ย ก็เป็นบุคคลที่ กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง หม่อมหลวงปนัดดาก็เป็นคนที่มาได้แต่ใบ นะ มันมีความสำคัญนะครับไม่ได้ได้กันง่ายๆนะครับข้างล่างที่ติดกันอยู่เนี่ยนะครับที่ติดแถบนี้มันแสดงถึง ศักดิ์ศรีความเป็นข้าราชการแสดงถึง ความสามารถไม่ใช่ติดเล่นๆนะครับเนี่ยดูก็รู้นะครับคนที่เขาดูเป็นก็รู้ครับของจริงของปลอมคืออะไรนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นวันที่มีความสำคัญครับ มีคุณค่า value added กับ หลอมแหลมนะเรียกว่าหลอมแหลมจริงๆนะครับศรีสุราลัยปีที่ชุดข้าราชการมาแต่งชุดแพทย์มาแต่งชุด พยาบาลมา บุคลากรจำนวนก็มากขึ้นครับ นะครับและมันจะดูดีถ้าโอ้โห ทุกคนร่วมกันครับเพราะว่ามันเท่ากับมีการ inspire นะครับนะ เจอตอนแก่แล้ว นะครับแรงไม่ค่อยมีนะเดินไม่ค่อยไหวนะครับ เขาเรียกขี้เกียจสั่นขี้รำคาญง่ายนะครับขี้บ่นนะ แต่ถ้าเจอตอนผม เมื่อ10 ปีที่แล้ว นะครับไปลองถามดูได้ครับ พวกอาจารย์โกโมโกเม่เขารู้จักพวกผมนะครับทุกตารางมักเกิดผลกับโรงพยาบาลเนี่ยผมว่าคุณเสียโอกาสนะครับ แนะนำไปหลายเรื่องนะครับแต่ปีนี้กิจกรรมหลากหลายนะฮะมีใช่ไหมกิจกรรมสำหรับชุมชนมีกิจกรรมสำหรับ สังคมบริจาคอวัยวะมีกิจกรรมสำหรับ อะไร วิชาการนะ festival นะครับมีกิจกรรม ทำ เขาเรียกคนเดียวนะทำพร้อมๆกันก็จะได้กิจกรรมมากมายในโรงพยาบาลนี้แต่ ทุกกิจกรรมมีเป้าหมายเดียวกันครับก็คือความเป็นปึกแผ่นความ อะไรนะซื่อสัตย์เสียสละสามัคคีซึ่งเป็น
หมอสิริพรก็มาในที่นี้นะคะก็จะนำไปพัฒนา รูปแบบการจัดกิจกรรมวันข้าราชการพลเรือนต่อไปนะคะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญทุกท่าน
เมื่อกี้
ไทยแลนด์โบกนี่โบกโบก
ถือพระรูปอยู่ไอ้โบ
ถือพระรูป
ธงได้โบถือเป็นถือธงแล้ว
เดี๋ยวโดนฟ้อง
โบทำได้ทุกอย่างบอก
แล้วทำท่าเมื่อกี้
ไม่ได้ไอ้โบทำท่าเมื่อกี้
เดี๋ยวลงให้เป็ด
ชูธงมาทางนี้หน่อยดิ มาหาผมเนี่ยชูมาหาผมเนี่ย มาอีกมาอีกมาอีก มาอีก
ฟาดเลย
โอ้ถ้าเป็นนี่นะมันฟาดหัวเลย
ก็ได้ไม่ค่อย
ขออนุญาต
ธงไม่